และนี่คือเขียงของ Lao Wood นะครับ คือ ทำไม ร้านผมถึงชอบใช้ เขียงไม้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ ถ้าวันนี้เรา เราใช้เขียงที่เป็น พลาสติกเนาะเราไม่รู้ว่ามันจะมีไมโครพลาสติกติดกับอาหารหรือเปล่า แล้วก็ถ้าใช้เขียงสแตนเลสอย่างเงี้ยครับ ก็เราไม่แน่ใจว่าจะมีโลหะหนักไหมนะครับ แต่ที่ร้านก็จะใช้เขียงไม้เป็นหลักนะครับ ชอบมากๆตั้งแต่ตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสแล้วนะครับ ชอบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้นะครับ แล้วก็ น้ำหนักที่ที่พอดีนะครับ ที่ดีมากๆเนาะไม่หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ลวดลายสวยงามนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สัมผัสดีมากๆ สัมผัสดีมากๆ ถือว่าดีเลย ถ้าถ้าเป็นรุ่นรุ่นที่เป็นไม้แบบนี้นะครับ จะไม่มีแบบแตกๆอะไรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มีที่ล็อกมาให้ด้วยนะครับ ล็อกกันลื่นอะเวลาเราวางบนพื้นใช่ไหม แล้วเราขยับอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ขยับถูกไหม แต่อันเนี้ย ดีมากๆ แล้วก็มีที่จับให้ด้วยนะครับ ส่วนสีหรือ body นะครับ ทุกอย่างดีหมดเลยนะครับ คมกริบนะครับ น่าใช้มากนะครับ สัมผัสดีสัมผัสเนียนนะครับ เหมาะเลย ไม่ได้เหมาะแค่การที่ที่เป็นเชฟแล้วต้องใช้เนาะ เหมาะกับการครัวบ้านๆเลย ครัวปกติเลย ก็สามารถซื้อไปใช้ได้ และมีตราสัญลักษณ์ด้วย ชอบตรงนี้นะครับ สวยเลยนะครับ เห็นไหมว่าสวยมากๆเลย ลายสวยมากๆเลย สัมผัสดีหมดเลยนะนะครับ ก็ สามารถอันนี้ได้เลย เนี่ย อ่ะ เห็นไหม ก็ได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะไปลองดูว่าเราใช้ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาเขียงอยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีนะครับ เพื่อให้มันได้ใช้นานๆเนาะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเขียงทุกวันนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เขียงตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ในในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ สินค้า มีจำนวนเยอะเลยแหละนะครับ เยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถจับต้องได้นะครับ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ เองนะครับ ถูกมากๆนะครับ ซื้อครั้งนี้ก็ใช้ได้นานๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ